ก็
ตามประกาศ
ต้องดูตามกฎหมายฮะ ถ้าสุ่มสี่สุ่มห้าเซ็นแล้วมัน ผิดกฎหมายมันทำทำไปด้วยเจตนารมณ์ ที่ไม่บริสุทธิ์นะครับตั้งใจจงใจ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับในในในเป็นการกลั่นแกล้งกันก็ ก็ดูดีครับสมัยก่อน ก็มีอธิบดีกรมที่ดินมี มีถึงขนาดอดีตปลัดกระทรวง นะครับต้องไป ถูก โทษจำคุกมาก็เห็นกันมาเห็นกันมาหมดแล้วไปเพิกถอนเที่ยวไปเพิกถอน มติเพิกถอนคำสั่งอะไรต่างๆนะครับตั้งแต่ตั้งแต่สมัยสนามกอล์ฟเอาพายก็เห็นตัวอย่างกันมาหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะทำเพื่อต้องการที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ ก็ก็ก็ไม่มีใครห้ามไม่มีอะไรห้ามแล้วก็ไม่มีอะไรห้ามให้ผู้ที่ ได้รับผลกระทบผู้ที่เสียหายจะจะไม่มีอะไรห้ามที่ที่เขาจะต้องดำเนินคดี กลับไปเท่านั้นเอง
เรื่องเรื่องนี้มันจะแค่ระดับอธิบดีแบบพวกฝ่ายการเมืองที่อะไรเงี้ยจะโดนด้วย
ไม่ทราบตรงนี้ต้องไปถามผู้ที่ผู้ที่เสียหายนะครับ
คุณภูมิธรรมประกาศว่าจะใช้มาตรฐานเดียวกันรวมถึงเอาพายเนี่ยคุณอนุทินเชื่อป่ะ
ก็ ถ้าคนระดับท่านพูดแล้วมันก็ต้องเชื่อขอให้ท่านทำให้เร็วเหมือนทำ เรื่องเขากระโดง
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ